เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุ หนึ่งหกหกเก้า โรงพยาบาลวิเชียรบุรี ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ให้ตรวจสอบว่ามีผู้เสียชีวิตสาเหตุจากกินไส้หมูแล้วเกิดติดคอจนเสียชีวิต จึงประสานอาสากู้ภัย รวมกันอยู่จุดวิเชียรบุรีออกตรวจสอบ โดยจุดเกิดเหตุที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พบนายสมศักดิ์คิดเห็น อายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของบ้านนอน เสียชีวิตอยู่บริเวณบ้านในท่านอนตะแคงนุ่งผ้าขาวม้าเพียงผืนเดียว ไม่สวมเสื้อในที่เกิดเหตุพบไส้หมูยาวประมาณ สอง นิ้ว ซึ่งปรุงสุกแล้วอยู่ในถ้วยพลาสติกคาดว่าเป็นไส้หมูที่เหลือจากการรับประทานของผู้ตาย นายคำรณผู้ศรีอายุ สี่สิบสาม ปีผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตนเองไปเจอผู้เสียชีวิตกำลังนั่งสะอึกอยู่ โดยพยายามจะช่วยชีวิตผู้ตายที่กินไส้หมูเข้าไปแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้เลยไปตามญาติของผู้ตาย ให้มาช่วยพยายามเขย่าท้องล้วงคอเพื่อให้อาเจียนเอาเศษอาหารออกมาแต่ก็ไม่เป็นผล ซึ่งตอนนั้นตนเองอยู่กับญาติผู้ตายคือตอนที่เจอเขานั่งกินไส้หมูอยู่คนเดียวส่วนไส้หมูนั้นเขาเป็นคนทำกินเอง โดยช่วงที่ตนไปพบเป็นเวลาประมาณสองโมงเช้า ซึ่งตนนั้นเป็นเพื่อนบ้านกัน ซึ่งตอนที่ ตนพยายามจะช่วยก็ทั้งพยายามกระแทกและเขย่า เพื่อให้อาเจียนออกมาแต่ก็ไม่เป็นผล ซึ่งช่วงเวลาที่หมูติดคอนั้นประมาณ ยี่สิบ นาที โดยตอนนั้นนายสมศักดิ์มีอาการหน้าเขียวแล้ว ส่วนไส้หมูที่พบก็ยังมีเหลืออยู่ในถ้วย